สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพูดถึงการจ่ายค่าใช้จ่ายค้างจ่ายให้กับเจ้าหนี้ พร้อมหัก ณ ที่จ่ายนะคะ เราจะมาที่ระบบซื้อ ให้สังเกตที่แถบเมนูซื้อและจ่ายเงิน เราจะเลือกเมนูจ่ายหนี้ค่าสินค้าใบเสร็จรับเงิน เมื่อมาที่หน้านี้เราจะเพิ่มโดยการคลิกที่ปุ่มสีเขียวรูปบวก มุมซ้ายบนของหน้าจอค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วจะพบกับหน้านี้ ให้เราเลือกเอกสารอ้างอิง รายการที่เราต้องการจะจ่ายชำระหนี้ค่ะ และใส่วันที่เอกสาร ตรวจสอบรายการค่ะ และใส่หัก ณ ที่จ่าย 3% เลือกการชำระเงินเป็นเงินสด ตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนอีกครั้ง และบันทึกที่บริเวณซ้ายบนของหน้าจอค่ะ เราก็จะได้ใบเสร็จจ่ายหนี้มาแล้วนะคะ ขอจบการจ่ายค่าใช้จ่ายค้างจ่ายให้กับเจ้าหนี้พร้อมหัก ณ ที่จ่ายไว้เพียงเท่านี้ค่ะ